หลังจากที่เราหมัก ได้แบบนี้ เราขยำ ให้เข้ากันแล้ว อย่างนี้นะ หลังจากที่เราขยำเรียบร้อยเนี่ยเราจะใส่ถ้วยไว้แบบนี้แล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ อย่างน้อยคือ2 ชั่วโมงนะแต่พี่หนวดจะ เอาไว้นานกว่านั้นก็คือจะหมักไว้เช้าเย็นทอดประมาณนี้ทีนี้อันนี้ เป็น ตัวที่เราหมักไว้แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเราจะทอด แต่เราจะไม่ใส่แป้งเราจะทอดเป็นหมูนุ่ม ไม่ได้กรอบนะเป็นหมูนุ่ม ทีนี้ วิธีการทอดคือเราจะอุ่นกระทะก่อนให้กระทะ ร้อนก่อนแล้วเราถึงจะใส่น้ำมัน ลงไปให้น้ำมันร้อน แล้วก็เอาหมูลง เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ตอนนี้กระทะร้อนแล้ว ควันเริ่มขึ้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลย ทอดเนี่ย ก็คือทอดให้น้ำมันเยอะนะ ต้องเอาน้ำมันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรายังไม่เอาหมูลงนะเราจะ รอให้น้ำมันเนี่ยเดือด ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถึงจะเอาลง นี่อันนี้คือน้ำมันร้อนละคือเดือดมากฟองจะขึ้นแบบนี้ นะแล้วเราก็เอาหมูลงเลย แล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยนะ ปิดฝาไว้ประมาณสัก5 นาที มาดู นะครับ หอมมาก พอครบเวลาก็ เราก็กลับ ประมาณนี้ หมูเนี่ยจะเริ่มกรอบข้างนอกแล้วนะครับ เราต้องเริ่มพลิกหมูให้มัน กลับด้านอย่างเงี้ย ไอ้ที่ปิดฝาไว้เพราะว่าเราต้องการข้างในให้มันสุกแล้วมันจะนุ่มนะครับข้างนอกจะได้ กรอบพอดี เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเป็นยังไง นี่ครับ เราก็จะกลับอีกทีนึง หมูเนี่ย วิธีการทอดให้นุ่มต้องทอดแบบนี้ นะครับ ปิดฝาไว้อบให้ข้างในมันสุก เราจะอบอย่างนี้ไว้อีก5 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมูนุ่มเราหมูทอดหมูนุ่มเราจะเป็นยังไง